สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ มุ่งมั่นที่จะจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพ และสิทธิประโยชน์ เกื้อกูลให้แก่บุคลากรทางการศึกษา ทั้งในประจำการและนอกประจำการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ภายใต้แนวคิดของนายธนพรสมศรี เลขาธิการคณะกรรมการ สกสค โปร่งใส ทันสมัย ใส่ใจบริการ ศูนย์ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดสิงห์บุรี ดำเนินกิจกรรมภายใต้ภารกิจหลักของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสิงห์บุรี หรือที่มีชื่อย่อว่า สำนักงานสกสค จังหวัดสิงห์บุรี ในการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสถานที่และจัดกิจกรรมต่างๆได้ตามความต้องการ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองหมื่น บาท จากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้คณะกรรมการบริหารศูนย์ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดสิงห์บุรี ต้องพิจารณาจัดสรรงบประมาณและรูปแบบการจัดกิจกรรมใหม่ให้เป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุข เรื่อง Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ กิจกรรมภายใต้ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม สมาชิกศูนย์ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดสิงห์บุรี ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม การจัดทำหน้ากากอนามัยพร้อมเจลแอลกอฮอล์จำนวน สองร้อย ชุด มอบให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา สมาชิกชพค ชพส ที่มาติดต่อขอรับบริการจากสำนักงานสกสค จังหวัดสิงห์บุรี และร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่แพทย์และบุคลากรของโรงพยาบาลในจังหวัดสิงห์บุรี โรงพยาบาลละ ห้าพัน บาท กิจกรรมขอพรผู้ใหญ่เทศกาลสงกรานต์ได้มอบให้ดร.สุเมธีจันหอม ผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดสิงห์บุรี เป็นตัวแทนในการเข้าขอพรผู้ใหญ่เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นำเครื่องอุปกรณ์บริโภคไปมอบให้หน่วยงาน วัด แหล่งชุมชนต่างๆ ที่จัดตั้งตู้ปันสุขไว้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากลำบากจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมภายใต้ Social Distancing สำหรับใช้ในกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิก สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ